หลายคนก็โล่งอกโล่งใจไปเลยค่ะ เมื่อแฟนคลับตัวยงของเบสตงตงออกมาชี้ชัดค่ะว่าทั้งคู่ไม่ได้เลิกกันหรือว่าความรักมีปัญหาอย่างที่ข่าวลือค่ะ หลังจากที่ถูกใครหลายคนค่ะจับตามองเรื่องความสัมพันธ์มาสักระยะหนึ่งแล้วสำหรับคู่สุดหวานอย่างเบสและตงตงนั่นเองค่ะ ว่าในช่วงนี้ทั้งคู่เนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยหวานกันเหมือนเก่าหรือเปล่า หรือว่าความรักของทั้งคู่ไม่ค่อยแฮปปี้เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นรูปคู่ค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นทั้งคู่กดไลค์ให้กัน ไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์ให้กันไหนจะคลิปวิดีโออีกก็ไม่มีให้แฟนคลับได้ชมเลยนั่นเองค่ะ หลายคนก็เลยมองว่าหรือความรักของทั้งคู่เนี่ยจะเกิดปัญหาแล้วหรือเปล่า ยิ่งล่าสุดเลยฝ่ายหญิงได้มีการโพสต์รูปพร้อมแคปชั่นเมื่อหลายวันก่อน ก็ยิ่งทำให้หลายคนค่ะจับโยงกันเข้าไปใหญ่ถึงความรักทั้งคู่ในครั้งนี้ แต่แล้วค่ะก็ทำเอาชาวเน็ตถึงกับโล่งใจเลยทีเดียวค่ะ เมื่อหนุ่มตงตงได้มีการอัดคลิปโชว์เสื้อตัวโปรดที่เพิ่งใส่ไปแค่ครั้งเดียวแต่สีดันตกใส่นั่นเองค่ะ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแค่การเอาเสื้อออกมาโชว์นั่นเองค่ะ เหมือนจะไม่มีอะไร แต่งานนี้ชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับที่ตาดีมากๆเนี่ยกลับไม่ได้โฟกัสแค่เสื้อตัวดังกล่าวค่ะ แต่กลับโฟกัสสิ่งแวดล้อมในคลิปนั้นต่างหากคลิปจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เสื้อยิบแสง ผมซื้อมาวันที่6ซื้อมาวันที่6ได้ใส่ขึ้นเวทีที่ประเทศลาว1ครั้งไม่ถึง30นาที ตัวละเกือบ 90,000 เรียบร้อย เสียใจมาก ทำไมทำกับผมแบบนี้ เสียใจ
หลังจากแฟนๆของหนุ่มตงตงและก็สาวเบสได้เห็นคลิปดังกล่าวแล้วค่ะ ก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยทีเดียว หลายคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เพื่อยืนยันสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่ายังรักกันดีค่ะ ไม่ได้เลิกลากันตามที่หลายคนเข้าใจ ซึ่งก็มีหลายคนค่ะเข้ามาคอมเมนต์ ซึ่งอย่างคอมเมนต์นี้เนี่ยบอกว่าจำได้นี่มันบ้านของน้องเบส ใครช่างเมาว่าเขาเลิกกัน เลิกปั้นตัวเป็นน้ำได้แล้วบางคนก็บอกค่ะว่าใช่จริงด้วยค่ะ บ้านเบสจำโต๊ะคอมเบสได้ อย่างคอมเมนต์นี้ค่ะบอกว่าใช่ๆเราบอกแล้วว่าน้องอยู่บ้านเดียวกัน ทุกมุมบ้านเนี่ยทุกครั้งก็คือบ้านของน้องเบสที่ถ่ายออกมา แต่น้องเนี่ยไม่อยากออกสื่อ เพราะสื่อชอบเอาไปแซะนั่นเองค่ะ คงไม่เห็นน้องถ่ายรูปคู่กันแล้วทำให้น้องไม่สบายใจ บางคนก็บอกว่าลูกกงสีทองด้วยค่ะ พี่ดูน้องเบสทุกคลิปจำได้นี่ก็เป็นการยืนยันจากแฟนคลับตัวยงค่ะว่าทั้งคู่ยังรักกันดี แต่เพียงแค่ไม่ได้มีรูปคู่เท่านั้นเองค่ะ สำหรับเรื่องนี้ค่ะคงต้องรอให้ทั้งสองคนออกมาพูดเองดีกว่า เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของคนสองคนเนาะแต่เชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยยังรักกันดีเหมือนเดิมแน่ๆค่ะ เพียงแค่ว่าไม่ได้มีรูปคู่มาให้พวกเราเนี่ยได้กดไลค์กันเพียงเท่านั้นเอง เอาเป็นว่ายังไงแล้วถ้ามีเรื่องราวของทั้งคู่ออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ